สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะวันนี้ยายแมวจะชวนเพื่อนๆมาบำรุงต้นไม้นะคะแต่ยังไม่ได้บำรุงนะคะเพียงแต่ว่าเราทำสิ่งที่จะนำมาบำรุงต้นไม้กันค่ะสิ่งนั้นก็คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สิ่งที่เราจะทำวันนี้ก็คือจุลินทรีย์ข้าวบูดนะคะหรือข้าวเย็นข้าวเสียต่างๆนะคะสามารถนำมาทำประโยชน์กับต้นพืชต้นไม้ของเราได้นะคะปกติโดยธรรมชาติแล้ว ข้าวบูดหรือข้าวเสียแบบนี้นะคะหรือข้าวเย็นนะคะใครมีสัตว์เลี้ยงพวกเป็ดหมูไก่นะคะก็สามารถนำไปให้กินได้นะคะส่วนผู้ที่ไม่มีนะคะก็อย่าทิ้งนะคะตัวนี้สามารถนำมาทำประโยชน์ได้นะคะเพื่อมาบำรุงต้นพืชทำได้ง่ายๆไม่ยากนะคะก็คือจุลินทรีย์ข้าวบูดวัสดุก็จะมีดังนี้นะคะหนึ่งก็จะมีข้าวนะคะจะเป็นข้าวเย็นข้าวบูดข้าวเสียได้หมดนะคะสองนมเปรี้ยวค่ะที่มีสารอาหารมากมายนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ น้ำตาลทรายแดงค่ะจะเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะใช้ได้หมดเหมือนกันนะคะเพื่อไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะวิธีการทำก็ไม่ยากนะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ อันดับแรกเราจะนำข้าวเย็นหรือข้าวเสียนะคะใส่ภาชนะแล้วจากนั้นเราจะเติมน้ำให้ท่วมค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำจนท่วมนะคะเราก็จะคนนะคะคนให้ข้าวละลายเพื่อให้สารอาหารต่างๆที่อยู่ในข้าวออกมานะคะออกมาผสมกับน้ำ เขาก็จะกลายเป็นสีขาวขุ่นๆนะคะเพื่อนๆ คนให้สักพักหนึ่งนะคะหลังจากที่เราคนเขาเสร็จแล้วเราจะทิ้งเขาไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะคะเพื่อให้สารอาหารหรือว่าแร่ธาตุที่อยู่ในข้าวนี้นะคะออกมาให้มากที่สุดนะคะเราก็จะทิ้งเขาไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทำต่อค่ะ หลังจากที่ผ่านไปแล้วนะคะยี่สิบนาทีเราก็จะมารินเอาแต่น้ำนะคะ ส่วนข้าวที่เหลือนี้นะคะก็อย่าทิ้งให้เรี่ยราดนะคะเราจะนำไปทิ้งบริเวณที่มีไส้เดือนนะคะเพื่อจะให้เป็นอาหารของไส้เดือนนะคะไส้เดือนตรงไหนเยอะก็จะเป็นเหมือนแหล่งอาหารให้กับต้นพืชด้วยนะคะเพราะว่าเป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยนะคะสำหรับมูลไส้เดือนนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำไปทิ้งบริเวณที่มีไส้เดือนเยอะๆค่ะหลังจากที่เราได้น้ำแล้วนะคะเราก็จะเติม ตัวนี้เลยค่ะนมเปรี้ยวนะคะเราจะใส่นมเปรี้ยวไปครึ่งขวดนะคะ เพื่อไปเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับน้ำนะคะ น้ำบูดนะคะ ใส่ไปแค่ ครึ่งขวดนะคะ หลังจากนี้เราใส่จุลินทรีย์ไปแล้ว เราก็จะเพิ่มอาหารให้จุลินทรีย์ก็คือน้ำตาลทรายแดงใส่ไปเลยค่ะสองช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเราจะคนทุกอย่างให้ละลายนะคะ พอละลายดีแล้วเราจะนำตัวนี้นะคะกรอกใส่ขวดไว้ค่ะเดี๋ยวปิดนมก่อนค่ะเพื่อนๆนมเหลือ เราก็จะกรอกใส่ขวดไว้เลยค่ะ ปิดฝาค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับจุลินทรีย์ข้าวบูดหรือข้าวเสียนะคะแต่เราจะนำไปใช้เลยไม่ได้นะคะเราจะต้องหมักเขาไว้อย่างน้อยเจ็ดวันถึงสิบวันนะคะช่วงเวลาที่เราหมักเราก็จะต้องมาเปิดฝาเขาทุกวันนะคะเพื่อให้แรงดันที่มีอยู่ข้างในระบายออกมาค่ะไม่งั้นจะมีแก๊สมากแล้วก็จะเกิดการระเบิดได้นะคะค่ะการบำรุงด้วยน้ำจุลินทรีย์ข้าวบูดนะคะทำให้พืชของเรางาม ไม้ดอกก็งามไม้ผลก็ดกนะคะใครมีโอกาสทำก็ทำทิ้งทิ้งไว้ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้จะใช้เวลาหมักนะคะเราก็จะทำทิ้งไว้พอได้เวลาเราก็นำมาผสมเพื่อลดลาดหรือฉีดพ่นได้นะคะถ้าฉีดพ่นก็ผสมน้ำฉีดพ่นถ้าลดลาดเราก็ผสมน้ำลดลาดค่ะไม้ผลก็ดก ไม้ดอกก็งามใช้ง่ายใช้สะดวกเลยค่ะสำหรับตัวนี้วัสดุก็หาไม่ยากที่สำคัญตัวนี้ปลอดสารพิษด้วยนะคะสำหรับการลดลาดนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะผสมเท่าไหร่นะคะแต่ถ้ามากเกินไปก็จะไม่ดีนะคะเพราะว่าตัวนี้จะทำให้ดินเป็นกรดได้นะคะเราก็ผสมสักสี่ช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตร เพื่อลดลาดได้นะคะลดลาดทุกๆสัปดาห์นะคะจะทำให้พืชงามแล้วก็โตไวด้วยนะคะค่ะตัวนี้มีแร่ธาตุสารอาหารเยอะมากนะคะหลังจากนี้เราก็จะทิ้งเขาไว้เจ็ดวันถึงสิบวันนะคะก่อนที่จะนำไปใช้นะคะวันนี้ยายแมวก็ไม่ได้ไปฉีดพ่นหรือลดลาดให้กับเพื่อนๆชมนะคะก็แค่มาบอกวิธีหรือแนะวิธีการทำจุลินทรีย์ข้าวบูดหรือจุลินทรีย์ข้าวเสียนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อไว้บำรุงต้นพืชสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สิ่งไหนทำได้ก็ทำเลยค่ะ